ที่ที่เขาทำชิ้นใหญ่ๆเพราะโรงงานมา
ซื้อหมูไปกินบ้านดีกว่า
อ้าวปลากายปลาสลิดจ้ะ
เอาแบบนี้เดี๋ยวไว้ชิมก่อนได้ค่ะ
เดี๋ยวต้องขายแพงๆ
เดี๋ยวมันย่อขนาดมา
เนี่ยโลแค่ร้อยห้าสิบบาท
คุณแม่จะเต็มที่แค่เนี้ยแบบเนี้ย
ไว้ได้ต้องสามเดือน อ้าวปลากายปลา
เพราะอันใหญ่หนูก็กินไม่หมด
นี่ปลากายปลาสลิดจ้ะ
มาดวนอันนี้ที่ว่ามันสีเหมือนกันเนี่ย
กินกับข้าวต้มข้าวสวยจานก็อร่อย
แต่ย่อลงมาหน่อยนี่ไหม
เอาโลเดียวหรือสอง
ป่ะสีแดง
มันไม่ใจอ๋อขอดูลายหน่อย
กลับมาเอานะอ้าวปลากายปลาสลิดจ้ะ
เอาเลือกเอาเลือก
เอาแวะชิมก่อนจ้ะ
อันนี้เอาแบบไหนลายไหน นี่อันนี้
แมวใบเตยมะลิเผือกส้มมีเจ็ดรส สี่กล่องร้อยอันนี้กุนเชียงปลากายร้อยห้าสิบสลิดร้อยเจ็ดสิบอันนี้หมูร้อยหกสิบ มีชิมทุกอย่างหนูริมนู้นบัตรสลิด ของโอทอปห้าดาวผ่านอย.เรียบร้อยลูก สี่กล่องร้อยรวมมีกรอบได้คุณแม่ มีกรอบก็รวมได้ หนูไม่เอาเหรอลูกไม่ติดไปบ้านมั้งเหรอ
ขอกินมะกวน
แล้วสาลี่ทำเองกันนั่งอยู่ข้างในค่ะ
เรา เรานึกรถไปก่อนเลยลูกเดี๋ยวไปเจอร้านอื่นแล้วเจอรถแล้วก็บอก
นี่ไงสาลี่น้องสาวกำลังทำอยู่ในบ้านนึ่งไปไข่ไปเหนื่อย เหนื่อยไปมาเลย ทำไปไข่ไปไม่ได้ส่งใครทำเองไข่เอง สี่กล่องร้อยจ้ะนี่เผือกจ้ะ
นี่อะไร
นี่น้ำนมแมวรสดั้งเดิม
สามกล่องก็พอนะ สามกล่อง
อันนี้ข้างล่างเป็นมะพร้าวน้ำหอม นั่นแหละมะพร้าวน้ำหอมก็อบอร่อยสาลี่อบ
หกสิบบาทค่ะ ใหญ่ดีกว่ามันได้เนื้อกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้น้อง ป้าร้อยหนึ่งนะคะ ค่ะ
ได้ยัง
หมดเลยว่า ร้อนนะ เดินไป น้ำก็หมด
มีท่าน้ำลงมาดูท่าน้ำ หยิบดูได้ค่ะน้องลองเกาดู งั้นเอาอีกแล้วไปตะกร้าน้ำมันนะคะ เนี่ยเปิดน้ำมันได้ด้วยนะน้อง
อยู่ตรงไหนกันร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
ข้าวหลาม อืม เข้าอีกซอยนึง
ขอบคุณครับ
ต้องย้อนกลับเพื่ออะไร
วนได้ วนได้ครับ
ได้วนตรงไหนวนได้วนได้
วนได้
ตกลงจะเอาใช่ไหมลูกข่างอ่ะ ฮะ
ใครไม่ถุงบ้างไฟหน่อยมันหนัก
ทำได้ค่ะ
ไปไป
ค่ะถั่วอ่อนก็อร่อยนะคะ ถุงละสามห้าค่ะสามถุงร้อยรวมกันได้ทุกอย่างเลย อ่าอันนี้ถั่วถั่วค่ะถั่วดำถั่วแดงถั่วดำค่ะอันนี้ถั่วเขียว อันนี้ถั่วอันนี้ถั่วถุงละห้าสิบค่ะ เป็นกระปุกกระปุกละร้อยห้าสิบ ค่ะ อันนี้กลีบลำดวน ถั่วถุงนะคะ ค่ะอันนี้มันแตกไหม ไม่แตก ไม่แตกค่ะ
พี่ต้นนับอ่ะ พี่ต้นได้นับอ่ะ
ยังไม่ได้นับไม่เป็นไร
พี่ต้นนับเลยนะ
เราบอกแล้ว
ยังไม่ได้อีกก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวเปิดใบนะเสียเวลาบอกว่ายังไม่ยัง
สี่ใบร้อยจ้าอะไรจ้าหนูข้าวห่อใบบัวบ้าจ่างอะไรจ้าข้าวห่อละสามสิบจ้าสี่ใบร้อยจ้าไหม ห่อเดียวยี่สิบห้าไหมจ๊ะ
กินเอาไม่กิน เออก็จ่าย
อ่ะป้าจ่างอะไรคะ ร้อนค่ะ
หมุนเล่นได้เลยนะ
ไปก่อนไปก่อน ดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน
อ๋อ
เออเดี๋ยววันเกิดพ่อซื้อให้ไป
ไม่เอา
พ่อไม่เอาตังค์มา พ่อไม่เอาตังค์มา เดี๋ยววันเกิดพ่อซื้อให้พ่อสัญญา
ที่ย่าให้อยู่ไหนเออนี่ตังที่ย่าให้เอาไว้
ฝากฝากไว้
เอาสีอะไรดีครับ สีเขียวสีน้ำเงิน
นาฬิกาทรายเท่าไหร่อะคะ
ยี่สิบบาทครับ
สวยนะ สีเขียว
อ่าเขียว
เขียวมันจะขึ้นขึ้นดี
ได้ไหม
ได้หมุนได้ครับผม นี่ไง ออกแล้วมัน
ก็เปิดฝาข้างบนใส่
เปิดฝานี่ฮะ
ลองใส่ลอง
หนูถุงนี้หนูหนูถุงนี้
เดี๋ยวขึ้นรถแล้วตังค์มาคืนแม่นะ
อ้าวสีเขียวอ่าแล้วคนสองคนทำไมเอาอันเดียวล่ะ
คนนี้เขาแม่
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
แล้วพอแล้วนะลูกคงลูกขางไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาเนี่ย มันฝันว่ามันอยากได้มาตั้งนานแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเด็กๆต้องตามตัวเอง
ครับปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าครับเป็นของฝากได้นะครับฝากผู้สูงอายุทางบ้านกันได้
แวะใช้กันก่อนนะคะปวดหลังปวดเข่าจ้า
ปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าครับฝากคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านดีนะครับปวดหลังปวดหัวเข่า เครื่องประดับที่สวยชมได้ขายถูกครับ
ปวดหลังปวดข้าวจ้าใช้ดีจริงนะคะซื้อไปของฝากกันได้นะจ๊ะ ปวดหลังปวดข้าวจ้าใช้ดีนะคะซื้อไปของฝากกันได้นะคะ เอาไหมเอาไหมกระเป๋าสวยๆเอาค่ะ
ปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าครับเป็นของฝากกันได้นะครับปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ
ปวดขาปวดข้าวจ้าใช้ดีนะคะซื้อของฝากกันได้นะคะ ปวดหลังปวดข้าวจ้า ใช้ดีนะคะ เยอะแล้วกระเป๋า นะคะแก้ปวด
ปวดหลังปวดเอวปวดหัวเข่าครับฝากผู้สูงอายุทางบ้านดีนะครับตัวนี้ยานอกสู้เราไม่ได้นะครับเก่งเรื่องหัวเข่านะครับ ข้อเข่าเสื่อมครับปวดหลังปวดเอวครับ เป็นของฝากกันได้นะครับฝากคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านได้นะครับปวดหลังปวดกล้ามเนื้อครับ
ร้อยเดียวค่ะ
ไปมาแต่แรกพุทรา
ได้เป็นเล็ก
ซอยไหน นอกจากนี้ซอย
จ่ายเงินมาแล้วเข้าไปแล้วเข้าไม่ได้ ร้านนี้เลือกได้กันนะจ๊ะ ค่ะค่ะค่ะ เหมือนกันค่ะ ห้าสิบบาทค่ะ เอายี่สิบบาทกันทุกอย่างนะคะสามถุงห้าสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลงได้เลยลงได้ครับพี่ ลงได้เลยครับผม
แพงอยู่แต่ว่า ข้างหน้าไม่มีแล้วแล้วชิมก่อนได้นะคะทำโบราณเลยค่ะ
กินหมูยักษ์กันเลยครับพี่หมูล้วนไรแป้งไรต่างอะไรไหมครับ ลงได้เลยครับลงได้เลยครับพี่ มันเป็นเนื้อครับตอนนี้เป็นหมูครับพี่
ลานครับลานแก้ว
มันเป็นผลไม้จริงใช่ไหม
ผลไม้จริงครับ ห้าสิบปีจะมีลูกนะครับออกลูกครั้งเดียว อันนี้ผลไม้นะครับ
ได้
ลานครับลานลอยแก้วครับ ชิมก่อนได้ครับ ฟรีเลยจ้าชิมฟรีแวะชิมก่อนจ้า
นี่เป็นหน้าไม่ค่อยเจอ
ร้อยอร่อยนะครับพี่ซื้อคุณน้ำตาลสดครับแวะชิมก่อนครับ ชิมได้ชิมฟรีเลยนะครับเจอเลยแล้ว เลยนะจ้า
ไม่ไม่นะจ๊ะไปก่อนนะ
แปดเก้าเจ็ดแปดกิโลกว่า กิโลสี่กิโลสองนะคะ
ได้นะคะ ใหม่ๆนะจ๊ะ
ได้ได้ช้ากันได้ช้าเดียวกันก็ได้
ขนมปังขนมไปปูด้านนี้เลยนะจ๊ะวันก่อนนะจ๊ะซื้อไปของที่บ้านได้นะจ๊ะ
ใหม่ๆร้อนๆกันเลยค่ะ พี่ว่าไงพี่พูดได้พี่พูดได้ ตะโกนพูดได้เลยพี่ จ้า เอาสี่ลูกได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยได้เลย สี่ลูกนะได้จ้ะพี่ได้ เราได้กันทุกคนนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ลูกสามร้อย ได้ทุกคนนะ จ้า
ได้ครับห้าสิบห้าบาท
จ้าน้ำตกน้ำใสต้มยำเชิญเลยลูก ข้างในได้เลยแต่แม่ไม่มีตังค์นะลูก เชิญเลยค่ะลูกกินยำอร่อยชามเปล่าๆเลยอร่อยจิ้มก็อร่อยลูก ใส่แป้งแผ่ อร่อยทุกอย่าง
หิวเปล่า หิวกินเตี๋ยวไหม
ซื้อกลับเดินทางไกลนะเป็นของฝากได้หมู
แม่
แป้งก๋วยเตี๋ยว
หิวไหมกินเตี๋ยวไหม กินเตี๋ยวอะ
กินไปแล้วกินก็เอาสิ
อันนี้เลยจ้ะร้อน
กินเปล่า
มีสาลูกชิ้นยาค่ะไว้ชิมได้เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวด้านในนะคะ
เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์เชิญเลยค่ะที่นั่งจะสบายเลย ไปแป้งเลยค่ะร้อนแรงเลยนะคะ
หมูล้วนนะคะและแป้งและสาหร่ายเลยค่ะ
เดี๋ยวด้านในเลยจ้ะส่งใส่ต้มยำด้านในเลย
คุณสรพงษ์ด้วยเห็นป่ะสรพงษ์ยืนยิ้ม
อยู่ได้กี่วันนะคะ
อันนี้ไม่กล้าเป็นป้าถ้า
ปลาร้าสามขวดห้าสิบอ่ะ ปนกันได้ อันนี้มะม่วงหมายถึงอะไรคะ
น้ำพริก